สวัสดีทุกคน อันยอง เอ้ย นี่คือแบบเราว่างเราเหงาจริงๆนะเนี่ย เราเลยมาไลฟ์ แต่ก็คือแบบนานๆทีจริงๆ นานๆ เพราะว่า หรือไม่นานก็ไม่รู้ เพราะรู้สึกว่าล่าสุดที่ไลฟ์ก็คือ ตอนไหนนะ ตอนอยู่สนามบินถ้าจำได้ ไลฟ์ตอนอยู่สนามบิน ลุงเหงา ผมเหงาทุกคน แล้วคือขยันจะพูดนะ ที่ถ้าทุกคนเห็นว่าปากผมบวมก็คือเป็นร้อนในเด้อ นะฮะ เป็นร้อนในอ่ะ เจ็บอ่ะ เจ็บปาก แต่ก็อยากพูดนะ ตื่นเต้นอ่ะ เหมือนแบบออกทีวีครั้งแรก ออกกล้องครั้งแรก กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ นี่พี่เจเจไหมคะ ใช่ค่ะ นาตาลี ฮัลโหล เฮ้ย คิดถึงนาตาลี อย่ามาแซวเสื้อเรานะ ทุกคนเห็นเสื้อตัวนี้บ่อยแล้วเหอะ อย่ามาแซวเด้อ หาแซวเด้อ เอฟเสื้อตัวนี้คุณตาถึงนะ เอาจริงๆ คือจะบอกเลยนะ คือเสื้อตัวนี้ผมทำเองนะทุกคน คือถ้าทุกคนเนี่ย มีคนมาขอ คือจริงๆอะผมเกือบเสียเสื้อตัวนี้ให้น้องคนนึงแล้ว เขาบอกว่า พี่ผมอยากได้เสื้อตัวนี้มาก อะไรอย่างเงี้ย แล้วผมบอกสัญญากับเขาว่า เดี๋ยวผมให้ เดี๋ยวใส่ นี่เสร็จ ใส่ทำงานเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเอาให้ แล้วคือหลังจากนั้นก็คือผมไม่ให้ เพราะว่าผมหวง ผมเสียดาย ผมเสียดายนะครับ แต่ถ้าอยากใส่เสื้อดีๆ อีกสักตัวที่แบบเท่ๆ เจ๋งๆ ใส่แบบเวลาแบบ กลัวว่า เอ๊ะ มันจะร้อนไปหรือเปล่า berry.bkk นะครับ ทุกๆคนเข้าไปสั่งกันได้ เข้าไปนะฮะ เข้าไปดูนะฮะ berry.bkk นะครับ ไปสั่งนะ เสื้อตัวนั้นก็เท่นะครับ แต่ผมไม่ได้เอามาวันนี้ รอบนี้ไม่ได้เอามา เสียดาย นะครับ ใส่สบาย ใส่ไปเที่ยวนะ เลยไง ดึงเข้าเก่งอะ นี่ก็คือมันผุดในหัวเลยนะ พี่บิ๊กสวัสดีครับ ยินดีด้วย ขอบคุณครับ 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 โอ้โห อ่านไม่ทัน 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 ขอบคุณนะนาตาลีที่ช่วยเรา ที่ช่วยลุง ใช้เทียนหอมหมดหรือยังคะ เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ โอ้ my god คือจะบอกไงทุกคน คือตอนแบบมีเวลามีงานหรือว่า meeting อะไรเงี้ย แล้วมี ไม่ใช่แค่คนเดียวนะคือหลายๆคนนะ ซื้อเทียนหอมให้เราใช้อ่ะคือเราจริงๆอ่ะเราเป็นคนชอบเครื่องหอมน้ำหอมเอย เทียนหอม diffuser อะไรเงี้ย คือทุกคนให้มาก็คือแบบใช้คุ้มมากจริง คือพยายามจะใช้ คือผมใช้จริงๆไง diffuser เนี่ยเอาไปใส่ห้องน้ำบ้างเอาไปไว้ตรงที่แบบ เขาเรียกอะไร แถวแถวเสื้อผ้าหรือว่าเทียนหอมก็ไว้จุดตอนนอนอะไรเงี้ยโอ้โหใช้แบบเกินคุ้มอ่ะทุกคนจริง ขายของให้หลานเก่ง แบรี่ลุงจะปล่อยคอลเลกชันใหม่เมื่อไหร่ ไว้เดี๋ยว ให้ทุกๆคนเนี่ยได้ใส่ตัว first collection ก่อน Will you bury me ให้ทุกคนได้ใส่ first collection ก่อนแล้วเราค่อย ลง collection ใหม่ให้ทุกๆคน ดีไหม ก็จะเป็นข้อคอไปเพราะว่าถ้าจริงๆอะถ้าฮัลโหลเป็นต่อคือถ้าจริงๆอะถ้าแบบรีบอัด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 แล้วทุกคนแบบผมเข้าใจนะว่าทุกคนแบบอยากมีตัวเลือกหลายๆอย่างที่แบบนอกจากเสื้ออาจจะเป็นกระโปรงกระเป๋าอะไรแล้วแต่ blah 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 แต่ก็คืออยาก มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่อยๆฝากติดตามด้วยนะครับ ปตแอบดูลุงเหรอปตไม่น่าแอบแล้วฮะเด้งขนาดนี้แซวขนาดนี้ หน้าใสจังโอ้โห โซมนะทุกคนนะ นอนดึก นอนดึกตื่นเช้าแล้วก็ทำงานทำนู่นทำนี่ทำธุระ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 จนแบบเนี้ยปากบวมเป็นร้อนในแล้วทุกคนอย่าแซวผมนะผมอายนะ คิดถึงลงคิดถึงเหมือนกันนะเป็นต่อนะ คือผมเจอถ้าเจอเป็นต่อก็คือล่าสุดก็คือที่งานเดบิวต์นั่นแหละโอ้โหผมแบบผมมองน้องนะตอนนั้นเจอที่หลังเวทีนะหลังเวทีก็โอ้โห หัวใจตุ๊บตุ๊บตุ๊บอะตื่นเต้นไง ดีใจดีใจกับน้องวันนั้นอะ แล้วก็ไปเจออีกเห็นบนเวทีอีกโหออร่าศิลปินมาเต็มที่ ฝากสนับสนุนน้องเรื่อยๆนะครับน้องเป็นต่อน่ารักมาก น่ารักจริง สีผมนี้หล่อมากโอ้ขอบคุณครับ ผมแห้งไม่ไหวแล้วเนี่ยผมแห้ง มีไลฟ์กับแฟนคลับไหมลุง วันนี้ไม่ครับคือจริงๆอ่ะ เดี๋ยวมีช่วงไหนเดี๋ยวไว้บอกแล้วกันเนาะ วันที่18เจอลุงได้บริเวณไหนได้ไหนได้บ้างจริงๆอ่ะอยากมาพูดคือจริงๆอยากไลฟ์นานแล้วแต่คือ มันยังไม่มีเวลาผมก็ดึกๆผมก็ไปทำนู่นทำนี่นะ อารมณ์18เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีแล้วผมจริงๆผมไม่ค่อยรู้สถานที่นะผมตามเพื่อนนะคือถ้าใครอยากมางานแบบรับปริญญาคือเราไม่ได้เข้ารับปริญญาไงเพราะว่าเราก็ติดเรื่องอาจจะเป็นทรงสีผมอะไรเงี้ยคือจริงๆเราทำกลับได้ไหมทำได้แต่คือมันก็จะเสียทั้ง สุขภาพผมแล้วก็กว่าจะเสียแล้วมันเสียเวลาอีกอะไรเงี้ยสู้เราแบบ เต็มที่แค่ได้มาถ่ายรูปกับทุกๆคนก็ดีใจละนึกออกไหม เราติดตามผลงานทุกลุงอยู่ขอบคุณนะเป็นตอนนะ ลุงก็ติดตามหนูอยู่เรื่อยๆแหละ เราดูเหมือนเราจะเงียบเฉยนะทุกคนแต่เราจริงๆเราดูน้องตลอด Twitter Instagram รู้หมดอะทำอะไร ไงนักสืบเก่งปะ เสื้อขาดเป็นสไตล์ครับ เรียนที่มหาสารคามครับ หนูอยู่ต่างจังหวัด พี่เจเจที่นี่ที่เล่นมังกรกินใหญ่ที่คนหล่อๆใช่ไหมครับ เฮ้ย คุณนาตาลีคุณนี่ชมเก่งเกินไปแล้วนะผมไม่มีให้ตังค์ให้คุณนะครับเรื่องค่าชมเนี้ย <laughs> ไปถ่ายรูปมานะใครอยู่ใกล้หรือว่าใครว่างหรือใครเป็นคนจังหวัดนี้แล้วบังเอิญแบบเฮ้ยอีนี่พี่เจนี่ว่ามาถ่ายรูปได้นะครับผม ไม่ ได้ว่านะไม่กัดด้วย ยินดีล่วงหน้าขอบคุณนะ คือ จริงๆอ่ะรูปเมื่อวานอ่ะที่ลงอ่ะจริงๆมีรูปดีๆไม่ใช่รูปที่แบบตัวเองดูดีนะแต่หมายถึงว่ารูปที่มันปกติชนคนทำอ่ะนึกออกไหม ก็ จริงๆอยากลงแบบนั้นแต่คือผมรู้สึกว่า เอ๊ะ คนดูจะเบื่อว่าผมก็แบบ ลงอะไรแปลกๆไปละให้ทุกคนแบบแฮปปี้เอาให้ทุกคน ดูแบบรู้สึกว่าเย่มีสีสันอะไรเงี้ยมีความฮาเล็กๆเท่ๆนะทุกคนเอาไปเป็น reference ได้ มี plan ไปนครปฐมบ้างไหมโอ้อยากไปเที่ยวนะไปเจดี นครปฐมอะไรมีอะไรอ่ะ อาหารหรือเปล่า ผมไม่รู้ อย่าตาตั้มบอกในไลฟ์แล้วค่ะว่าลงไปถ่ายรูปตาตั้มทำดีมาก ช่วยงานเพราะบางทีอ่ะ ผมไม่ได้บอกทุกคนจริงอย่างการเลื่อนวันอย่างเงี้ยบางคนสมมติแบบบางคนอยู่ใกล้ๆแล้วอยากมาอย่างเงี้ย แล้วคือ เข้าใจว่าผมถ่ายรูปวันที่20อะไรเงี้ยคือผมผิดเองแหละผมถามเพื่อนไม่ชัดเจนไง คือ20ก็คือวันจริงแต่วันที่18ก็คือมันจะได้แบบไม่วุ่นวายทุกคนจะได้มาแบบชิลๆไง เพราะวันที่20มันวุ่นวายนะวันจริงอะเนาะ ยินดีด้วยครับขอบคุณครับเต็มวันหลังก็ได้เพื่อนเราชิลอยู่แล้วส่งใจมาแทนได้ครับ ลุงจะ on stage อีกทีหลังถ่ายซีรีส์จบใช่ไหมครับ บอกไม่ได้จริงๆคือจริงๆคือถ้าเรามีงานมีอะไร on ที่มัน on stage ได้เราก็ไปเราพยายามจะ อยากทำสิ่งที่เราชอบนะเราชอบร้องเพลงเราก็คือเราก็ยังอยากร้องเพลงอะเนาะนึกออกไหม คือตรงๆนะทุกคนคือถ้าใครแบบ โอ๊ยเขินปากตัวเองปากบวมอะ <laughs> อย่ารอเรานะคือเอาตรงนะคือกลับมาเนี่ย คือเราก็มีเพื่อนๆที่เล่นดนตรีกันตั้งแต่มัธยมอะเนาะ กลับมาก็แบบมาเล่นดนตรีกับเพื่อนๆแบบบางวันก็แอบไปร้องที่ร้านเพื่อน ร้านเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยแบบให้ตัวเองแบบได้ feel มี feel นึกออกไหมมี feel บ้างอะแล้วก็เป็นแบบ ไปร้องขำๆไม่ได้แบบถือตรงถือตัวร้องสนุกสนุกอะนึกออกไหมสนุกมากเราชอบ feel นี้มากเลยอะ ขอนแก่น สารคามใกล้มากเลยแต่ไปไม่ได้ไม่เป็นไรครับ คิดถึงลุงมากคิดถึงเหมือนกัน คือตอนแรกมันจะขึ้น title นะว่าแบบพูดคุยลุยสวน EP 17โอ้ยผมยังจำ EP ได้อยู่นะว่า EP ถัดไปคือ EP อะไรแต่คือวันนี้คงจะไม่ใช่ ถือว่าวันนี้มาทักทายขำๆเพราะว่าผมมาแป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็ไปแล้ว แล้วมาเร็วด้วยเป็นไงเพราะว่าช่วง ผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ คิดถึงลุง on stage ได้ Hello go คิดถึงชายโฉด คิดถึงเหมือนกันค่ะ ตาเบลอตาเบลอตาเบลอ มานานยังคะยังไม่นานครับ เราแต่งงานที่กรุงเทพฮะไปแน่นอนได้ครับเอ้ยมีคนบอกว่าให้เราทำ อารมณ์แบบ meeting ตอนรับปริญญาอะไรอย่างงี้นะแต่คือ เราก็นะเราก็ไม่ใช่ นึกออกไหม เราก็กลัวนะว่าแบบ ทุกคนจะไปหรือเปล่าแต่ไว้ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับให้ผมแบบว่างๆเนาะ มันมืดไปหรือเปล่าเธอทุกคน เธอ แฟนคลับจากสวิตค่ะฮัลโหลครับสวัสดีครับ Congratulations เอ้ยเมื่อกี้เห็นพี่อิ๋มพี่อิ๋มสวัสดีครับขอบคุณนะครับผมขอโทษนะบางทีผมไม่ได้อ่านข้อความของใครหรือว่าอะไรยังไงอ่ะ ผมอ่านไม่ทัน ไปขอ เธอผมอยู่คนเดียวผมหลุดเอ้ยผมพูดไม่รู้เรื่องผมพูดผิดผมไม่ได้หลุด อยากไปหาลุงมากแต่อยู่กรุงเทพ ไปไม่ได้ เข้าใจนะเพราะว่า สถานการณ์นะทุกคน มันหลายอย่าง ไปไปกลับกลับ คือจริงๆผมก็แบบ ผมก็มีธุระผมที่ต้องกลับไป ทำงานเหมือนกันแต่คือผมก็แบบนะ ก็ต้องทำใจนะผมอยู่ยาวเลย น่าจะเกือบเดือนน่ะ ไม่ได้ไลฟ์แบบนี้นานไงทุกคนผมก็เลยแบบอองๆแล้วแบบอาจจะแบบอ่านไม่ทันอ่านไม่แตกหรือไงก็ขอโทษนะครับ Congratulations ขอบคุณครับ Meeting ชาวอุ้ย ก็ต้องถามพี่แอดนะพี่แอดเขายังไงอ่ะผมไม่รู้เลยอ่ะ <laughs> ผมไม่ใช่แอดมินนะ ถามพี่แอดนะ กินหมูกระทะกันครับลุงเฮ้ยมีเพื่อนมาตามไปทานหมูกระทะ ผมว่าเขาต้องนัดกันมาแน่ๆเลยอ่ะ พี่เอิร์ธสวัสดีครับว้าวพี่เอิร์ธสวัสดีพี่เอิร์ธคิดถึงจังเลยพี่เอิร์ธ เพื่อนเราโดนเพื่อนเรา มาลุมเรียกให้เราไปกินหมูกระทะทุกคน จัดการเพื่อนเราหน่อย วันนี้ลุงกินอะไรผมยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ กินทานแค่ข้าวเที่ยงไปครับ จริง มาปั่นอ่ะแล้วเพื่อนเรามาปั่น ลุงได้ไปกินหมูกระทะแน่เลย ไม่ไปบอกว่าไม่ไป ทุกคนพิมพ์ว่าไม่ไป พรุ่งนี้ไปไหนมาคะฮะ ลุงเห็นเขาเปิดออดิชั่นรายการ Seven Stars หรือยังคะ อู้เดี๋ยวนี้มีออดิชั่นเยอะนะออดิชั่นเยอะมาก ไปเลยค่ะ อันนี้ ปีนี้ลุงไปเดอะสตาร์อีกไหม พี่อาเบะถาม <laughs> เฮ้ย พี่อาเบะรู้ได้ยังไงว่าเราไปอ่ะ เหมือน คืออารมณ์แบบว่า หรือเป็น feel แบบนักล่าฝันทุกๆคนต้องไปอะไรอย่างงี้ เคยบอกในไลฟ์จริงเหรอผมเคยบอกในไลฟ์เหรอ ว้าว ถือว่าสุดยอด Star Hunter เปิดออดิชั่นเด็กเข้าสังกัดหรือยังคะอันนี้ยังไม่ทราบเลยครับผมอันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ ต้องรอติดตามจากพวก Instagram อะไรอย่างงี้นะทุกคนใคร ดูอยู่ กินอะไรหรือยังยังไม่ทานเลยครับทานดื่มกาแฟ ผมอาจจะมาผิดเวลา ด้วยหรือเปล่า ผมมาเร็วปกติแหละ เพราะว่าเดี๋ยวดึกๆทุกคนมีภารกิจต้องทำแต่จริงๆตอนนี้ทุกคนไม่ว่างไม่เป็นไรนะทุกคนนะ เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบทึบๆมืดๆน่าจะไฟบ้านผมหรือเปล่าเนี่ย มันเลยแบบดูมืดๆดูฟีลแบบมืดๆอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะทุกคนนะ มารับปริญญาไหม ไม่ได้รับครับแต่ว่าไปถ่ายรูปครับ ขอให้เจอลุงนะ20 20นี่ไม่มั่นใจนะครับ20นี่วันจริงเดี๋ยวถ้าเจอก็คือ ก็ถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์อย่างเดียวแล้วกันนะ ถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วกันนะเพราะว่าหลักๆผมก็อยากยึดว่าแบบวันเดียวทุกคนจะได้ไม่เหนื่อยถ้าใครอยากมาอะไรเงี้ย นึกออกไหม ฮะ เพื่อนผมส่งอะไรอ่ะ ไลฟ์ที่ร้านหมูกระทะ อะไรวะ อีกนิดเพื่อนลุงจะมารอหน้าบ้านแล้วก็มาเลยครับผมไม่กลัวนะ ผมไม่เคยกลัวนะ ลุงอาบน้ำนี่อาบแล้วครับอาบตั้งแต่เช้าแล้วครับ ต้องไปกินหมูกระทะแล้วมั้ง ไม่เอา on diet อยู่ on diet อยู่เพื่อ